ถึงจะได้เป็น กว่าจะได้เป็นผู้ใหญ่บ้านกำนันก็เหมือน
เอา นั่งนี่จะประสบความสำเร็จเหรอเนี่ย
มันเป็นเรื่องเพ้อฝันนะไอ้ความสำเร็จเนี่ย ความสำเร็จเนี่ย มันไม่มีอยู่จริงตั้งแต่แรกแล้วมันเป็นเรื่องเพ้อฝัน แต่ทำไมคนเราถึงวิ่งเพื่อตามหาความสำเร็จรู้ไหม เขาไม่ได้ตามหาความสำเร็จ แต่มันต้องพัฒนาตัวเองขึ้นมาเรื่อยๆเมื่อเราประสบความสำเร็จในจุดเนี้ย มันก็จะมีจุดที่สูงขึ้นมาอีกทีเนี้ย มันก็เลยไม่มีอยู่จริงหรอกความสำเร็จอ่ะ มันมีแต่การที่เราต้องตั้งใจพัฒนาตัวเอง ถ้าวันนี้มันยังไม่ดีพรุ่งนี้มันก็ต้องดีกว่าเดิม อย่าย่ำขาอยู่กับที่เพราะว่าอะไรรู้ไหมคนที่ย่ำเท้าอยู่กับที่นะ
เป็นไง
มีแต่พวกอาราบิกทั้งนั้นแหละเอาจ้ำจ้ำเนี่ยเห็นไหมมีแต่พวกอาราบิกทั้งนั้นแหละ
เต้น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 
เพราะฉะนั้นถ้าเราจะเลี้ยงแพะ
เต้นอยู่กับที่
ต้องพัฒนาตัวเองให้ดีกว่าเดิม แล้วก็ความสำเร็จมันไม่มีอยู่จริง มันมีแต่ต้องพัฒนาตัวเองขึ้นไปเรื่อยๆอย่าผิดหวังและท้อแท้ จนกว่าจะถึงวันนั้น ห้ามถอดใจ แม้แต่นิดเดียว ความสำเร็จไม่มีอยู่จริง มีแต่ความพยายามเท่านั้นแหละ ที่จะการันตีให้เราไปถึงฝัน เห็นไงเห็นไง เพราะฉะนั้นนะ ทางที่ดีที่สุดนะ
ต้องลาดยาง
คือทางลาดยาง ส่วนทางเดินที่มันไม่ดีนะใครที่รู้ว่ากำลังเดินทางที่มันไม่ดี ก็คือ ทางลูกรังเป็นทางที่ไม่ดี ใครที่กำลังเดินทางผิด ให้เปิด Google Map นี่ตามมาดู นี่ฟาร์มของเราส่วนพรุ่งนี้จะเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาดูกันต่อฝากไว้ว่าความสำเร็จไม่มีอยู่จริง แต่ ความพยายาม การันตีความสำเร็จได้